ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ยายแมวพามาเบิ่งมะระ มะระญี่ปุ่นของคุณพี่บุญเกิดเนาะ เพิ่นส่ง เพิ่นขายให้ส่งประเทศญี่ปุ่นเนาะ เป็นโควต้ามา เบิ่ง ยายแมวก็บ่เคยเห็นดอก โอ้ย หมากมันคือคล้ายมะระขี้นกแท้ เออ แต่หมากใหญ่กว่ามะระขี้นกเนาะ โอ้ มะระญี่ปุ่นวะก่อ โอ้ คือมะระขี้นกจัง เบิ่ง โอ้ เป็นหมากแล้วค่ะ เพิ่นทำไมพี่น้อง เพิ่นว่าสิเก็บมื้อแลงนี่ก่อ หามาเบิ่งเนาะ ส่งญี่ปุ่น ยายแมวก็บ่ จังหาเคยเห็น ว่าเป็นยังได้ก็ หน่วยหนักอยู่นี่ แต่เป็นคือมะระขี้นก แต่หน่วยใหญ่กว่าขี้นกเนาะ <laughs> เออ มะระญี่ปุ่นว่า ส่งออก กิโลละเท่าใด 16 บาทบ่ ผมจะเอาหน่วยแบบไหนเนาะ โอ้ หน่วยใหญ่แล้วเชียว เป็นคือมะระขี้นกนี่นะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ ยาว อันหน่วยยาวก็ยาวจังก่อนเชียว โอ้ ยาวแท้ ว้า เบิ่ง ยาว ยาวคืบกว่า เบิ่ง <laughs> เก็บหัวซอกเนาะ หน่วยใหญ่ยาวๆ แท้ มะระญี่ปุ่น โอ้ หามาเบิ่ง เห็ดก็คือ ค้างก็คือมะระจีนเฮานี่นะ <laughs> ของยายแมวเป็นมะระจีนเนาะ ผิวสีขาว อันนี้มะระญี่ปุ่นเพิ่นคือมะระขี้นกเนี่ย หน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่ โอ้ หามาเบิ่งเนาะ ทดลองกันหลายๆ อย่างเนาะ เกษตรกร ระบบน้ำเพิ่นก็เป็นหัวสปริงเกอร์ เป็นสายดำเนาะ เบิ่ง เพิ่นก็เฮ็ดไว้ทางกลางเนาะค่ะ มีวาล์วทั้งสองทาง มีวาล์วสองทางไว้ปิดเปิด แล้วก็เป็นหัวสปริงเกอร์ เป็นหัวสายดำ เป็นพลาสติก นี่ ก็มีหัวแบบนี้เด้ หัวมันนะ น้ำก็สิออกกระจายเป็นวงเลยค่ะ โอ้ หมากจ้ำดินอยู่ ว้า <laughs> มะระหน่วยยาว คืบกว่าค่ะ คืบกว่า คือสิได้น้ำหนักดีอยู่เนาะ ค่ะ ของคุณพี่บุญเกิดเนาะ คลิปนี้ก็ขอส่ำนี้เนาะ หามาเบิ่ง ถ้าอยากรู้ว่าไหหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เฮ็ดแบบใด กดติดตามยายแมวไว้เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ